炙り穴。
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านยูซุอันนะคะ เป็นบุฟเฟ่ชาบูค่ะชาบูร้านนี้ราคาเท่าไหร่นะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ดูดิดูดิ
ค่ะน้ำนมมิโฮไดก็คือสั่งเครื่องดื่มเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แต่ไม่รวมแอลกอฮอล์นะคะ จะเป็นชาบู ชาบูก็จะมีน้ำซุปให้เลือกนะคะ
We've come so far.
เราสั่งน้ำซุปมาสองชนิด อันนี้เป็นน้ำซุปทันตัน อันนี้น้ำซุปอาโงดาชิ
Been through the trenches, seen so many ups and downs. We barely even touch the ground. I love you more each day. And I pray I can push my ego.
อันนี้เป็นคากิฟรายนะคะ เป็นหอยนางรมชุบแป้งทอด
Whenever times get
ก็นี่เราก็สั่งไข่ตุ๋น
tough, I find a way to go back in time. Find a way we
เนื้อสไลด์ หมูสไลด์ ค่ะป้าปาสั่งซูชิอะไรมา
ดูดิ มั่ว
เอบิฟรายมา
are. One shining moment. Oh, I remember when you used to call for me. Knew sooner or later you would fall for me. It was all for me. As we went deeper, found love in a place that we never knew. Changed all of my plans, making room.
อานังโงมีไหมป๊าป๊า
อืม
อานังโงมีไหม
อานาโกสั่งไปแล้ว
สั่งไปแล้วอานังโงอานังโงคิวดีนะคะ
Is that's really got your mind. Uh, and I love you still. I always will. Be strong, 'cause in my eyes you can never do no wrong. So I, I'll be standing right there in the middle of a circle with my arms out wide.
น้ำจิ้มก็จะมีให้สองแบบนะคะ เป็นโกมะทาเล กับ พอนสึทาเล แต่เราชอบพอนสึค่ะ มันจะออกเปรี้ยวหน่อย
Trying to turn back the hands of time. I'll be right here waiting. I'll be right here waiting.
อันนี้สั่งเป็นเบอร์รี่ซากุโระก็คืออะไรนะ เบอร์รี่ผสมกับน้ำทับทิม เราเป็นคนกินของร้อนไม่เก่งนะคะ ก็เลยจะต้องใส่ใส่ถ้วยตรงนี้ก่อนรอให้เย็น กินของร้อนไม่ได้เขาบอกว่าลิ้นแมว
คือคนไทยก็พูดลิ้นแมวจริง
อืม
นี่ญี่ปุ่น猫舌っていう。
อืม ญี่ปุ่นก็รู้ก็เรียกลิ้นแมวใช่ไหมอืม เนโกะเลยปะปะเนโกะจิหรือ <laughs> เนโกะอะไรนะเนโกจิ
猫舌。
นิโกจิไต
猫舌。
อ๋อนิโกชิตะก็คือลิ้นแมวอืม
猫舌。うん。そういう。
ป่ะเอาไป
猫汁、猫汁って、スープ猫じゃねえかよ。
ไข่ตุ๋นเนียนมาก ไม่สุกเนาะป่ะปะ
ん
อันนี้นาน
なんでよ、なんこれは餃子だ。
失礼します。エビチリとラー油でございます。
สั่งอะไรไหม野菜とか。
อืมตรงนี้ก็ยังเยอะอยู่อ่ะอย่าเพิ่งนะ
春雨ไหม
คารุซาเมะ
うん。
คารุซาเมะเอาไม่เอาดีกว่าเอาโมยาชิโมยา
วุ้นเส้น ニラもやし。
อืมนิราโมยาชิ
いたします。詳細いたしますね。
I can push my ego out the way. Let
ブリ。
อันนี้บุรินะคะปลาบุริ
うまいんだよ、ブリは。
I'm getting rough.
อืม
You ain't gotta be tough. I find a way to go.
これ、これさ、สับแล้วさ、もう、ボロボロで。いいよ、ママ。はい。カニ、カニです。
นี่อะไรนะ
カニ。
อืมอันนี้ปูนะคะ
Trying to turn back the
วาซาบิไม่มีก็ไม่อร่อย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ plus ก็ให้เวลา เก้าสิบ นาทีนะคะ มีทั้งชาบูกับซูชิ แล้วแต่เราอยากกินอะไรเลือกได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าสั่งน้ำเป็นโนมิโฮไดก็คือดื่มไม่อั้น ก็บวกเข้าไป
いや、ไม่สั่งแล้ว
อืมパパも
ん
パも
パパまだ。
寿司いっぱい食べたらお腹いっぱいになっちゃう。
まあまあ大丈夫。
รายุคาไรอยู่ปะปะ
ん
รายุคาไร
あ、そう。
อืม
いや、味変だ。
คาไรคาไรคนตัวพี่กินอันนั้นเห็นไหมปะปะ
うまい、うまい、食べ、食べて。
มามาแล้วมามากินอันนี้คุณสามีสั่งมาจานที่สองขอชิมหน่อยสิมันอร่อยแค่ไหนอ่ะหอยนางรมชุบแป้งทอดอืมแซลมอนกุ้งมักกุโระ
いいけんの。
กินเก่งเนาะใครอ่ะใครอ่ะกินเก่งเนาะป้าป้าเดชอิ่มแล้วนะป้าป้ามาม่าไม่ช่วยรับผิดชอบแล้วนะก็ยังไม่ต้องสั่งมาแล้วพอแล้ว
For your love, yeah.
ต้องเติมอันนี้ลงไปเติมขอลายุเข้ามานะคะน้ำพริกน้ำพริกอะไรอ่ะน้ำพริกน้ำมันเขามีขนมหวานด้วยนะคะขนมอะไรคาราเมลพุดดิ้งยูสึเจลลี่อันนี้อันนินเต้าหู้ของหวานของเราอันนี้อันนินเต้าหู้นะคะทำมาจากนมมันจะหอมๆเหมือนใส่อะไรนะนึกไม่ออก
ラー油。うまい。
อืมมีเนื้อพีชอยู่ข้างในด้วย
うん。
เนื้อพีชเข้าไป คิว อาร์ Code แล้วก็ไปอันเขตนะคะอาจจะได้ลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซันเดง <laughs> ก็คือไม่ได้ค่าเสียหายวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย